สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> มื้อนี้ยายตามากินข้าวเจ้าเด้มื้อนี้ครั้งแรกกินข้าวเจ้า กินข้าวเจ้าคือคนไทยจักหน่อยแน่มื้อนี้ อันทอดทอดปลา ปลาค่อแดดเดียวจ้าเฮ็ดเองกับเอื้อยตากแดดซื้อโตเป็นมาบัดนี้ก็มาตากแดดเฮ็ดเองแดดแดดจัดจัดจ้าจ้า เนี่ยจ้าแกง โอ้ยหม้อใหญ่คัก แกงอันส้มแกงส้มบักฮุ่งอยู่สวนนั่นแหละ แล้วกัน ไข่ปลาไข่ปลาสลิดนะจ๊ะ เออ ไข่ปลาสลิด มีบักฮวงมีดอกแคเก็บอยู่สวนนั่นแหละ อุ้ย โดนแล้วว่าได้กินแกงส้มยายตามักกินแกงส้มอยู่เด้ โดนโดนแกงกินอยู่แกงแบบไทยนี่แหละ อืม ไข่ปลาสลิด หมูหมูเพิ่นเอามาฝากจ้ะเป็นไข่ล้วนๆอุ้ย เบิ่งอีกว่าหน่อยอยู่ในหม้อ ไข่ทั้งนั้นเลย จ้ะแล้วก็ผักต่างๆมีคะน้ามีผักกวางตุ้งน้อยมีผักผักขี้ป้อมจ้ะ จ้านี่แหละอันอยากกินจ้ะอยากกินแกงส้ม บักไอ้บักขามเปียกเอามาตะบ้าน มาแกง เรื่องไข่ปลาสลิดมันมัน อู้ยบักฮวง บักฮวงบักทั่วดอกแค จ้ะผสมปนเปไป ก็มาตำเครื่องแกงเองนั่นแหละ บักกูดบักหยังก็อยู่สวนเจ้าของคือกับอุ้ย อืม ได้หลายๆมีการตักดู <laughs> การตักดู แดดสิไล่ยายตาเบากินอยู่มุมนี้มันมักแดดไล่ อุ้ย ตักคักตักแน่เนาะ กินไข่ก่อนเถอะไข่ปลาสลิดมันๆจ้ะ อืม อืมมัน ไข่ ปลาค่อเฮ็ดตัวน้อยเฮ็ดตัวน้อยๆมันจังแซ่บแต่ตัวใหญ่มันบ่แซ่บ อ่ะเป็นตัวเป็นตัว ซื้อตัวเป็นมาน้ำนองที่ขายปลาอยู่ตลาดสัตหีบ สี่กิโลจ้ะโลละร้อย มาเฮ็ดเอง ได้บ่น้อยกินบ่แล้วง่าย <laughs> กินบ่หมดง่ายหรอก โอ้ยไข่ปลามันคัก นี่บ้านยายตาแดดจ้าแดดจ้ามันนี่ฮ้อน อากาศดีอยู่มันก็บ่ถึงกับฮ้อนจ้าดอกมีลมเนี่ย เหมาะกับเฮ็ดอัน ตากเนื้อแดดเดียวปลาแดดเดียวจ้ะมัน จ้ะ ฟ้านี่โปร่งเลยนี่ อืม โอ้ย อืม สูตรยายตาเฮ็ดจ้ะ แกงส้มแกงส้มเหลืองแกงส้มไตเนี่ยก็ใส่ปลาแดก <laughs> ปลาแดกเป็นโตแหมที่มีเนื้อหลายๆแหม มาฟักมุนๆๆๆๆแล้วก็รวมกับแกงส้ม มันสิแซ่บนัวกว่ากันเด้แกงส้มแกงเหลืองเนี่ยลองเบิ่งก็จะกันไปบ่เคยเฮ็ดห้าห้ามักคนเป็นหมอกับคนมักปลาแดก มันจะเข้มข้นกว่ากัน ปลาแดกต้องปลาที่มีเนื้อเด้อค่ะมีเนื้อเนี่ยตัวใหญ่ๆจะ มาฟักฟักมุนๆๆๆคือฟักปลาแดกบองน่ะ ให้ก้างมันมุน มามามา มาแกงเกลือเฮาตำรวมกับพริกแกงก็ได้พริกแกงส้ม มันสิเข้มข้นกว่ากัน ได้สูตรมาจากคุณป้าเพิ่นเป็นคนใต้ เพิ่นสิแกงแกงส้ม แกงส้มนี่แหละมันมีปลาแบบ เป็นปลาที่เพิ่นเฮ็ดหมักไว้คือเป็นปลาแดกแหมเพิ่นมาฟักเนื้อฟักปลาปลาแดกนะ ฟักมุนๆๆๆแล้วมาผสมกับเนี่ยมันสินัวกว่ากัน สำหรับคนมักกินปลาแดกจ้ะ โอ้ แกงส้มเราก็สามารถมาปรับใส่ปลาแดกได้ ต้องมีเนื้อหลายๆเด้อค่ะเนื้อปลาบ่แม่นปลาแดกปลาเข็งตัวน้อยๆปลาน้อยมาเฮ็ดนี่เป็น อืมต้องเป็นปลาตัวใหญ่ๆ มันเนื้อนะมันสินัวไปนำกัน อืม อืม แซ่บคัก อืม บักหุ่งก็มาจากสวนยายตา <laughs> ดอกแคก็นี่แหละจ้ะเก็บมา ผสมปนเป อุ้ยเบิ่ง ไข่ปลาสลิดมันสิมันเนาะมัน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 แซ่บ อืม สี่กิโลจ้าเหลือบ่เนาะ มันคอแดดเดียว ทอดกินกับแบบข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะกับปลาแดกบอง มื้อเช้าข้าวนอนก็สิ มีแฮง แซ่บ นัวแซ่บ อำลำ ใส่ปลาแดก <laughs> แกงส้มใส่ปลาแดกสับ ลาวเฮ็ดอาหารไทยจ้ะลาวก็คือลาวเนาะจ้ะใส่ปลาแดกคือก็ เนาะ เบิ่งจำตัวน้อยๆมันพอดีพอดี สองตัวก็อิ่มกินกับแจ่วอืมกับตัวใหญ่ แซ่บพอดีครับ เยื่อยเอียบพอดีพอดี อืม กินผักหลายๆมีแห้งค่ะมีแห้งมีแห้ง อืมซ้ำยังไงกับมัน อืม มันจะ ไข่มันมา <laughs> กินกับตำบักหุ่งตอนเย็นจัง ขอหน่อย ก็สิเฮ็ดตากแดดอยากจะโอ้ยมีความพยายามคักเบิ่งตัวนี้หน่อยมาพาหลัง พอความอยาก <laughs> แล้วความอยากกินอยากแซ่บ เออของมันบ่แพงหรือว่าเป็นได้กินเนาะจ้ะแพ้ตากแดดแบ้ออก เฮ็ดแล้วมันเป็นตากินกินได้ทุกตัว อืมเนาะ กินกัน กันกับแกงส้มเข้ากันคัก อืม แซ่บ อืม เอ้ยอิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้วก็ตามด้วยน้ำดื่มแม่มอสจ้าน้ำดื่มบริสุทธิ์ค่ะ ว้ายเนี่ย มื้อนี้ยายายตาอิ่มแล้วจ้าโอ้ยอิ่มคัก อิ่มคักแซ่บคัก อย่าลืม อย่าลืมเด้อจ้าเด้อกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ยายตาในเด้อค่ะเด้อรักนะคะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บาย